ไวไวไว speed เอา อะไรนะ
ไปทางนี้นู่น
ไปเลย
ไปทางนี้นู่
ไปทางนี้นู่นเลยเหรอ
น ไปดี
ไก่ลิฟต์ ไป ฟาดฟาดฟาด โอ้โห โอ้โหโอ้โห ป๊าวิ่งไม่ทันแล้ว ป๊าวิ่งไม่ทันแล้ว ฮะ อะไรนะ
ดอกไม้
ดอกไม้ ปั่นเก่งไหมครับ ปั่นจักรยานเก่งแล้ว